ลิ้นขาวมากเลยครับผม แม่เปิดแอร์แล้วแม่ใส่รองเท้าให้ ดูดิ เด็กขี้แล้วก็สบายใจ
เอ้ยพ่อจะไปทำงานแล้ว พ่อจะไปทำงานแล้ว
ใครขี้แตกว่า
ใคร
เด็กขี้แล้วอารมณ์ดี
จะไปทำงานแล้ว
แม่ใส่ให้ดู
จุ๊บสองข้างเลยจุ๊บไป
มันเย็น
กระหม่อม ถ้าผมมาอยู่บน
ท้าทุกมือเลย
เดี๋ยวหน่อยย่างแล้วจะพอ
เออโอ้ยหอมกับบ่ได้ซีดนี้เลย
ฮะ ยังไงนะ
อาชีพบ่
นั่นเจ้าเบ้าก็ได้ตัดอีกบ่เนี่ย <laughs> เว้าไปรอดเราไม่ยังดอก เขามีช่องบิ๊กกัปแล้วนะปะเล็กเข้าไปดูเลย
แล้วทำไมไม่โทรหา ย่าน่ะอารมณ์ดีน่ะโทรหาย่ายัง
เขามีช่องบิ๊กกัปแล้ว เขามีช่องบิ๊กกัปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยกวดลิ้นก่อนว้าย
อยู่ไสวะ YouTube บอก
ใช่แล้ว
คอยว่าลูก ต้องรีบกลับดังกว่าอีกดิ ไปเบิ่งเลย
บิ๊กกัป กวาดลิ้นครับกวาดลิ้นให้ลูกเด็กน้อย1
เอาใหม่เอาใหม่
เดือน แล้วถูกหนวดพ่อเดี๋ยวแม่ก็ด่าพ่ออีก
อย่าเด้
บายอุ้ย
มันสิขืนพื้นเด้
ขยายมาหน่อยปลาเล็กปลาเล็กซูมให้หน่อย
จับไปเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะอ้าปากให้แม่ดูหน่อย
อ้าปากให้แม่เลย
ซูมไงวะ
ไม่ต้องซูมหรอกพอแล้ว
อ่ะ
อ้าปากเอาลิ้นมาเอาลิ้นมาบอกละเอ้ย
อ่ะ
โอ้ยน้ำตาแตก แซ่บป่ะลูกแซ่บป่ะ
จิวเคยได้เซ็ตเหนียวเลยเซ็ตแตน้ำ
โอ้นี่แม่เช็ดตาให้โอ้เบบีโอ
แซ่บ โอ้น้ำตาแตก
้
ลูกกูก็คอแข็งเนาะสู
แจ้งคนน้ำตาแตกแล้วเนอะสู เอาค่ะทำมันสิออกติ
อือ
มันบ่ออกซ้ำเงียวดอก
ถ้าเบิ่งเพิ่นสิหากเด้อบัดนี้
อย่าห่างเด้ฉันเสียดายของ
อย่าอ้วกอ้วกไม่ได้ เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ
อย่าไปหอมหนามันสิเกิดเพื่อน
พุงใหญ่พุงใหญ่
ขี่หลาย
พุงใหญ่ สวัสดีครับไปก่อนนะครับพี่ก้าไปก่อนบอกกล้องด้วย เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน
เอา บอกว่าอย่าเอาหนวดไปถุยนะโอ
เอ้อหอมดากนั่น
ย
ขี้มาใหม่ๆ
หอมดักหอมตีน
เพิ่งขี้ด้วยเพิ่งนี้เพิ่งขี้ด้วย ปั่นจักรยานแล้ว
เอ้า
เอามา
ไป
เอามา